คู่นี้ก็อยู่ที่ 1,600 บาทครั้งละ
ไผ่นี่ก็เป็นตาแพ้แต่วะ
800นะครับ ขุนแผนกับหินน้ำหน่อครับ มาดูยกที่หนึ่งครับ3ยกนะครับ
น้ำเงินเป็นมวยกว่า
ว่ากันที่3 ยกนะคะคู่นี้
น้ำเงินเป็นมวยกว่าไง
เออเออ เอ้ย
หินน้ำหน่อ
แทงแทงกันแทงด้วย
ทีมงานศิษย์เสมอน้อยผู้ใหญ่แต๊กนะครับนี่
อย่าปล่อยกัน เออ
สู้เขาไม่ได้น้ำเงินเป็นมวยกว่า
แมน แต่ว่ากะเสีย
ทำดีมากน้ำเงิน
การนำ
เข่ายาวมาก เข่าดีมากน้ำเงิน
เอ้ย แพ้แท้
สู้เขาไม่ได้ เขาเป็นมวยกว่า
จอยยางกัน หาจะจอยจอเลย
นี่คือศึกมวยไทยตลาดกำลังเจริญศรีนะ เมื่อกี้ได้มีโอกาสไป สูดอากาศด้านนอกนี่แฟนมวยเซียนมวยกำลังทยอยเข้ามากับท่านรองครับ
เออ เจ็บแท้
ต้อนรับทุกท่านทุกคนด้วยให้กำลังใจโปรโมเตอร์ของเรา
ครับผม นั่นแหละ3-4 ทุ่ม5 ทุ่มนั่นแหละ
ตอนนี้เป็นโหมดต้นกล้าอยู่ค่ะพี่น้องโหมดต้นกล้าอยู่ ต้อนรับจ่าติ๊กอุบลด้วยนะคะวันนี้อยู่ใกล้บ้านนะจ่าติ๊กเนี่ย ขอบคุณสำหรับเสียนภา โอเทียมเกวียนวันนี้มาทีมงานมาเยอะ แล้วก็ นำโทรศัพท์มาให้พร้อม ให้เพื่อนไปส่อมไปเบิ่งให้ เช็คความพร้อมกันเอา ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง สามยกนะหมดต้นกล้านี่
โอ้เข่าของหินน้ำหนอ
วงในบ่ได้ทอมาในนี้
นี่ครับเสียบแหลมๆครับ
เขาแหลม
ทีมงานป๋ากาศผู้ใหญ่แต๊ก
บ่ไหวถีบออกอะ <laughs>
คู่13ขุนเข่าเมากระท่อม สิทธิ์เจ๊แหลมนะครับ
ขุนเข่าเมากระท่อม มันเน่าอีหลีบ่วะ
กับเพชรออนอุมาโคเทียมเกวียน พลอยฟาร์มโคเหลืองอุบลกับดวงใจปู่นางฟ้ายิมและ เพชรวังนองสอนคำสิงกับสุดหล่อทอเมืองสุพรรณนะครับ
เออแทงเข้าไปอ่ะเนื้อ
15 คู่ครับไล่ไว้แล้ว
ระวังระวัง เออ
หินน้ำหนอ
เฮ้ย จิ้มขา
จับปุดยางครับผู้ใหญ่แต๊กชัยยงสวัสดิ์วร
รีบรีบรีบ เอาเข้าเออเออซอกซอกกัน ระวังเด้อระวัง
ยกสองนะครับ ขุนแผนเล็ก หินหนามหน่อ ขุนแผนเล็กอ้าวสู้ ไม่สู้ไม่มีรู้ชนะ ภูอินทร์คำเจริญ
เอา เรียบระวังระวัง
ขุนแผนเล็ก
จอยางอันนั้น ไม่จอดอก
หินหนามหน่ออ้าว วันนี้ได้ลอยด้วยนะครับ
เอายกสองยกสอง
เล็ก
ไปเอาไปหยัง
ดูครับ
สามยกนะ
หินหนามหน่อ ขุนแผนเล็ก พยายามจะตีนะครับ
โอ้นี่รุ่น31 กิโลนะรุ่นนี้ เอาเลย
เจาะยาง
คู่เจ็ดคู่ต่อไปเพชรดำน้องใหม่เตรียม
เดินต่อครับแข้งขาของหินน้ำหน่อมาขวามาล็อก ตีซ้าย อ้าว ขุนแผนแล้วก็สู้ครับวันนี้ โต้ด้วยเข่าเหมือนกันครับ
ตาย
ขุนแผนเล็กผ่านไปสองยกอีกยกเดียวรู้กัน
อีกหนึ่งยกก็รู้ผลนะคะสำหรับคู่
อ้วกนะครับก็เลยเอาขึ้นมาช่วงนี้
เราจัดเป็นคู่พิเศษก่อนเนาะ
เรียบ
ครับ
เรียบเรียบ
เอายาฉีดครับยาฉีดครับฝั่งแดงครับ 1,000 ครับ
อ้าว
ยาฉีดครับ
เ
รับทราบ
เรียบเรียบ 1,000 เรียบ1,000
สียวัดบ่สี
มีเสียวันมีคู่อีกแล้วตั้งฝั่งแดงนะฉีดเข้าไปคนละ10คนละ20พอดี
1,000
กันได้เวลาน้ำเสียวัดเนี่ย
1,100
เอาตังเอาตัง
กุหลาบ อาจารย์กุหลาบขาวของอาจารย์ตาสลาทอง
ระวังระวัง
พี่ไพวันเภสัชก็มา
เออ เอาเขาท้องกันเขาท้องเลย
อบตวิชัยนวลวงศ์
เอาต้องมาละฝั่งเดชอุดมส่งเข้าประกวดนี่มาเชียร์ผู้ใหญ่แจ๊ควันนี้
23อย่าลืมไปที่
เอาเร็วเอาเร็ว
สวนฝ้ายสวนฝ้ายเนาะ
บ้าน สวนฝ้ายนะครับ
ต้อนรับเจ้าของศึกยอดมวยสยามด้วย คุณมีเกียรติศรีธัญรัตน์มาละ
2 มีนาเปลี่ยนมวยโรงเรียนบ้านหนองยาวโชค13 เมษายนนะครับ เห็นดรทีเป็นโพสต์คู่ สำคัญขึ้น 2-3 คู่
รีบหาจุดรีบ ตาย รีบเข้าเข้าเข้า
กองทัพเดินได้ด้วยน้ำนะครับ <laughs> ขอบคุณเจ้าของน้ำนะครับ โปรโมเตอร์เสียหลายขอบคุณนะครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะ ที่บรรยากาศสถานที่โล่งตลาดเจริญศรี สุดท้ายครับ
ตาย เก่งแล้วเก่งแล้ว ไปนะเอาไหมเขาแน่นโพดเขาซื้อมาดี
สู้อยู่สู้อยู่
เอาละครับผลอย่างเป็นทางการครับไปที่หินหนามหน่อศิษย์เสมอน้อ้ย
โอ ลูกน้องชนะก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะหน่อย